องค์การบริหารส่วนตำบลกาบินครับ
ที่สวนตาสาออร์แกนิกฟาร์ม สภก.เครือข่ายหมู่ 11 ตำบลกาบิน อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี นายธีรพุทธคานทอง เกษตรจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยหัวหน้ากลุ่มฝ่ายเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี นางสุนีรัตน์ ชารีแก้ว เกษตรอำเภอกุดข้าวปุ้น และคณะเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรอำเภอกุดข้าวปุ้น ร่วมกันจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ปี 2566 ครั้งที่ 3 โดยมีนายกำพลสิริรัตนนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดงานสำหรับการจัดกิจกรรมวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ หรือที่เรียกว่างาน Field Day จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้เข้ามาเรียนรู้รับทราบเทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆ ช่องทางการตลาด ข้อมูลข่าวสาร การเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ ตลอดจนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเกษตรกรด้วยกันเอง ด้านนายธีรพุทธคานทองเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวว่า การจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ในวันนี้ ได้นำนิทรรศการองค์ความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรผสมผสาน เพื่อให้เกษตรกรได้ศึกษาเรียนรู้จำนวน 6 สถานี ได้แก่สถานีที่ 1 การทำการเกษตรผสมผสาน สถานีที่ 2 การปลูกพืชอายุสั้น และการขยายพันธุ์พืช สถานีที่ 3 การเลี้ยงปศุสัตว์เศรษฐกิจ สถานีที่ 4 การเลี้ยงปลาเศรษฐกิจ สถานีที่ 5 การจัดการดินปุ๋ย และสถานีที่ 6 การใช้สารชีวพันธุ์ป้องกันกำจัดศัตรูพืช อีกทั้งยังมีการให้บริการด้านการเกษตร การจัดนิทรรศการให้ความรู้จากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานภาคี กิจกรรมตลาดเกษตรกร จำหน่ายสินค้าของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มส่งเสริมอาชีพ Smart Farmer Young Smart Farmer จากสำนักงานเกษตรอำเภอกุดข้าวปุ้น การจัดงานในครั้งนี้มีเกษตรกรในพื้นที่ และพื้นที่ใกล้เคียงมาร่วมงานจำนวน 180 คน
กี่กิโลกรัมตามผลที่เขาตรวจออกมา สีที่ได้ออกมาเห็นไหม มันจะแตก ท่านสังเกตดูนะ สีต่างกัน ขอเพิ่นสีเมียนให้ได้บ่ซั่นไก่สะได้หลวงพ่อ แล้วแนวทางที่เฮาสิซอยได้คือ เศษใบไม้ใบ